หอยจูก็มีเด้อพี่น้อง
เขีย
ก็เจ้าผาซื้อก็จะบอกว่าโลนึงก็จะบอก
แม่ค้างามงาม
ไข่มดแดง เริ่มตรงแล้วมันเป็นแบบใดมันสีอิฐกับสีเหลืองบ่ ตรงนี้น่ะสีอิฐอันนี้สีเหลืองบ่
อากาศหนาวๆต้องจีมันแก้วฮ้อนๆมื้อแลง
มาเลย เออ เหีย
ห้อยซ้ายห้อยซ้าย คนหลายหลาย
คือหนาเรื่องแท้สวัสดีพี่น้อง
สวัสดีพี่น้อง
หนาคือเรื่องแท้แหละ
ทักทายสวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี เบิดสุผู้สุคนเนาะเรื่องน้ำกล่อง
เราพอได้เด้อพี่น้องไม่ต้องกองซะแหละละแท้
เรื่องน้ำก้น วันนี้มาเลาะตลาดกับเซาดีมเนาะพี่น้องมาหาซื้อของอยู่ของกินกันเนาะนี่ก็มาซื้อเครื่องให้จัมโบ้แหน่มื้ออื่นเพิ่นสิลงค่าย <laughs> ไปเกณฑ์ทหารเนาะ
ทหาร
มันก็ยังบ่ทันได้โกนแล้วเนาะพี่น้อง หลังจากที่ว่าเราปั่นมาแล้วก็มาหาซื้อของอยู่ของกินเนาะมาเลาะตลาดแลง
เต
<laughs> มากับสาวดีม
ใส่เสียหน้า
นี่เดียมสาวเหลืองอะ
เออใครแน่เนี่ย
ถ้าอยู่แดดเด้อหัน ให้ซื้อป้าไข่มดแดงพี่น้อง ไข่มดแดง
ไข่มดแดง จืนเหรอเนาะ
อืม สวัสดีมาสิไปซื้อซีนหมูให้สาวดาวเนาะ พี่น้องอันก็เป็นอัว อัวหรือแหนมบ่ <laughs> เอาพี่อะ เอาซีนบ่
ตอนนั้นไหนซื้อห้างไหว
มาซื้อหางงัวทางพี่ ไปซื้อหางงัวนำบ่
นะ
ไปซื้อหางงัวนำบ่
เอ๊ะ สันเนาะ โลเท่าไหร่
เออแต่เดียม
โลหนึ่ง
เจ็ดสิบห้า
อันนี้ได้สามสันเนาะ โลหนึ่ง
สามสัตว์บ่
ก็จะผ่า ก็จะผ่าสิ มาตอนหน่อย ก็จะผ่าสิก็จะบอกว่าโลหนึ่งก็จะบอก
แม่ค้างามงาม
ฮะ
จะจะกระตัดออก <laughs> อืม
มันว่าจะสามสัน โลเจ็ดสิบห้า
โลเจ็ดสิบห้า
ถามไม่สีได้สนะ เออราคาเดียวกันเลย
สีมันก็ราคาเดียว
เจ็ดสิบห้าพันเงิน เงิน
ไปด่าบ่ฝากเสือ หรือว่าอีออดติ
ว่า เช้าดาวผาคือ
ถามมันทอนพี่น้อง โซนนี้ก็จะสิขายซี้นหมูซี้นงัวเนาะ
รากกรอบ
เป็นไส้ ซี้นงัว ไปต่อไปต่อ
พาเสาแหล่เราะตลาด แจ่วปลาร้า
หอมปะเนี่ย
หอม <laughs> มาซื้อ ให้ข้าวปุ้นแหละ
ตัวไหนเอาแล้ว
ออกออกอื้อพี่น้อง
ไปหมดแดงมาก
ร้อยฮะ อู้ไข่มดแดง <laughs> เริ่มตรงแล้วพี่น้อง อันนี้ นางหัวบ่อย่าว่า ปลาโลออกมาทางนี้จากซื้ออันนี้มันแก้วไป
แกง
ซื้อมา
สิบพัน
มันมันเป็นแบบใดมันสีอิฐกับสีเหลืองบ่
แม่น
ตรงนี้น่ะสีอิฐอันนี้สีเหลืองบ่
คน
หรือว่าปนเดียว
ซื้อมาปี
คนละทงนั่นแหละอันนี้มันเหลือง
ช่วงหนึ่งว่าปีซื้อทิมนะ
<laughs>
ว่าปีมุกจำ
เอาจากทงทงหนึ่ง ถือร้ายมันนักพี่เนาะ <laughs> ป้าไข่มดแดงเริ่มมีแล้วเนาะ
อากาศหน้าหนาวต้องจีมันแก้วหอนๆมาแรง
มาเลย เออ เอาเงินทอนก่อน ไป
แล้วก็เลือก
อู้ ไข่มดแดงพี่น้องสะอ่อนไข่มดแดงเนาะ <laughs> ไข่มดแดงเริ่มมีแล้วพี่น้องน้องหัวก็มี ลูกปีกมีหมดอู้ตัวนี้ถ้าจะเลือกแต่ไข่เลยเนาะ แม่พี่มันหนาวแท้ พี่น้องปลาดอกปลาดุกก็มีพี่น้องเออ บักมาระ เขียดที่หน้าเขียดหน่อยมีเบิด ซื้อเมนูเพียเช้าเลย โอ้ดอกแค
ก็หนึ่งแก้วแรง
เสียนางฝ่าเด้ อู้ไข่มดแดง
ขายโลละสามพันสามพัน
<laughs> สามพันอีหลีบ่ทางนี้ <laughs> สามพันอีหลีบ่ทางนี้ อ้าไข่มดแดงเขียด
ตามมันแต่ว่ายังเหลืองตื่นเลยดิเหลืองเหลือง
โอ้ ไปแย่ได้ซะแหละ <laughs> ไข่มดแดงแหลมตื่นแล้วล่ะ <laughs> เขาก็ไม่ แต่ว่าซูชินั่นแหละ โอ้มันสิมีเป็นอันที่ว่าเขาเจ้า
เป็นอันมุ่นๆนะ
ว่าที่ว่าเขาเจ้าขายเป็นถาเลยเหรอเขาเหลือกเอาบ่แม่นบ่ถ้าบ่มีจังค่อย บ่มีค่อยมาทางนี้คือว่าเคยเห็นอยู่ว่ะ แต่ย่างไปทางนั้นก่อน
มันปลาย มันปลายมันเป็น
อืม แต่ก็มาซื้อในหันไข่บ่มี ของขายหลายแฮง ปูปลานาน้ำ ปลาซิวปลาซิว นกกระทานกกระทา <laughs> นกกระทาเขาจะเอิ้น ไปซื้อซูชิกันบัดนึง
หมูมาซื้อซูชิให้ ลูกสาวดาวจ้าเพิ่นผาก เนี่ยเขาเจ้าขายบั้งข้าวหลาม ทางนี้สิเป็นโซนอันอาหารสำเร็จรูปเนาะพี่น้องพวกขนมพวกข้าวกล่องนี่มีเนาะ พวกขนมของหวอกของหวานทอดแมง ทอดจิหล่อ
มีบ่สามีบ่ขนม
มันตั้งหนึ่ง
ดรีมซื้อซูชิ
สิบสามพัน
กล่องยี่สิบสามบ่ ออดมักกินแต่กี้นะดีมา
ซอสที่พ่อน เขาดาวมา
ทางนี้ก็ข้างล่างนี่ก็สิเป็นโซนหมากไม้นำเนาะ หมากขาม หมากเกี้ยง ดีมได้ผัดหมี่ต้องมากิน
เป็นให้อาหารซุปมาค่ะ
เออเท่านี้สหพัน ผู้หน่อไม้ อ่อนๆ <laughs> โอเค เพชรนางสวรรค์นางฟ้า อากาศฮะ รักก็จะตีน้ำหนักสำเนียงกันละจ้ะ <laughs>
อ่ะอยากอยากได้อยากได้ดอกใหญ่
อยากได้ดอกใหญ่ดอกน้อยได้พี่น้องแล้วขนาดดอก
ส่งมาลวกกินกับแจ่วหนาวๆนี่
ผู้อันนี้นะอันนี้เท่าไหร่นี่นะ
อันนี้มัดพระดาภาของบัวจัน
ลงมาสิ
ฮะ
อานามัดละหานี่มัดละสิบมัดน้อยละหามันใหญ่
อืม
สามสิบเนี่ยลูกอ่อนไปนะ เออ ก็จะขายตรงไหนตามที่หา โลดใหม่ๆเลย มาหาไปเอาไปไหนก็ไปหา
ดูข้างนั้นก็ สหา เยี่ยมตัวอย่าง
ฮะ
ไอ้บอก ครับ
จ้ะ เอาเอ้ยได้สองมัดเลย มัดเอามาหาพันหนึ่งเบิ่งดู
เอามาเดียวบ่เอาสองมาบ่
เบิ่งดู
อ่าอ่อนตัวสแกนตัว
มัดมัดใหญ่ มัดใหญ่กับมัดน้อยสิซ้ำกันหมดแหละ
นี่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  มางามๆ
อันนี้มัดมัดสิบพันติ
เนียนสบ
เอออันนี้สองมัดน้อย ก็แม่หรอกมัดมัดเดือมัดสิบพัน
ตัวนี้มันหาตัวนี้มันละสิบ
เอาแต่มาซิปเป็นเพียง
อันใดมันก็ซ้ำอันใดมันซ้ำกันบ่จ้ะวะ
เออ
<laughs> เท่ากับซ้ำกันแหล้วเนาะเราวะ
ยังมีซิปเหลืออยู่ เลาะต่อไปเด้อพี่น้อง ป้านในห้อยสายค่ะ ห้อยทรายห้อยทรายพวกสิ่งแหงป่าเนาะ
เดี๋ยวกันนั่ง
ไปต่อจ้ะ
ก็ไปเลยมัน
บวบ มักอื้อพี่น้อง เลาะไปนำกันเรื่อยๆฮะ
เจ้าไปไอ้ตัวซื้อผักป่างมาแล้วมัน สูงมาผักป่างไปง้อป่าวะ
กันคือบ่ได้ซื้อตัวซื้อผักกาดบ่ อ้าว
ฮะตัวไหนซื้อ
พี่น้องมักกอก
เอาหัวละสองหัวละสาม
มักกอกมักกอก
อืม
อันนั้นพวกเส้น ล่มล่ม
พระดาวฝากซื้ออันถ้าดีมซื้อยังวะถ้าดีมเท่าไหร่ได้ยักอย่างเลย
จังว่าสิได้แวะบ่ ข้างนี้ก็สิเป็นพวกอัน ทอดอันดักแด้อะพี่น้อง อันนี้สิน่าจะเป็นมันแซง มันแซงไหมเนาะเดี๋ยว
เนี่ย
อ่า
มันเปลี่ยนมันเปลี่ยน
มันแซงหรือมันเทียน <laughs> กลับมามันแซงเห็นหมอก็จะว่ากันว่าถึกแล้วดีเบ้ยโตตัวกัน <laughs>
เดี๋ยวมัน ถ้าได้พักเลย
อันนี้เป็นไข่พี่น้อง ไข่มดแดงหลายหลายพี่น้องเอ้ยยังนะ ป้าพี่น้องดอกค่ะ แต่งานพาร์ทเฮากินเลยแล้วมีปอกกับผ้าพัดดูดูอยู่กับพี่น้อง ไป คนหลายหลายพี่น้อง ทางนี้ก็สิเป็นโซนขายอาหารทะเล พวกกระสอบลูกซีนไส้กรอกกุ้ง ปลาหมึก อ้าว สวัสดีมันสึก ให้เป็นเหลือก่อนเนาะพี่น้อง โลหนึ่งโลหนึ่งจะได้เตรียมแสนเจ้า แสนเจ้าหา โลหนึ่งเท่าไหร่สองร้อยว่าเป็นเงินบาท ทางนี้ก็จะโซนขายปลานิ่นเนาะพี่น้องยับไปทางล่างอีกก็เป็น ก็จะขายไก่ พี่น้อง อ่า ฮอดได้ ยังบ่ฮอด <laughs> ยังบ่ฮอด แหม ยำเล่นเดียมซื้อเฮ็ดเมื่อบ่มีหมกเล่นบ่แห้งแล้วว่าสิลวกเฮ็ดแจ่วหมกเล่น
ฮะ ใส่บ่ร้ายก็ได้ <laughs> มันน่ะมันสินา
บ่แม่นมันเปื่อยคือเก่ามันเมื่อบ้านเฮาเมื่อไปไกลลมพัด
มันสินาบ่
<laughs> ข้อยสิหนาว
ว่าอากาศไอ้
หนาวหนาวเด้อ ค่ำมาแล้วนั่นหนาวนะพี่น้องบ้านสะแหลลมแรง สองมื้อสามมื้อนี่หนาวแรง
หลายเดือนยังกินเดือนหนึงได้พี่น้องแท้
<laughs> มันแพง ก็เฮิงอยากกินเทื่อหนึ่ง
จ้า
ไป เรียนซื้อหมกเลนเด้อเรียนหมกเลนทั้งน่ะหมกเลนไงอ่ะ แจวมันหยังค่ะ
ซื้อได้บ่
อ่าต่อเท่าไหร่
ก็ล่ะสิพันกี่
ให้แน่ต่อหนึ่ง
ก็ได้แล้วแหละ
เออ นี่นี่ ใบสิบ นี่ลวกเฮ็ดแจ่วหมกเลน เหมือน <laughs> เมื่อนี้ลวกลวกเฮ็ดแจ่วหมกเลนกินกับข้าว ไป สมพักเด้อพี่น้องค่ะเนี่ย สมพัก คนหลายหลาย ดอกผัก
หอยจูบก็มีเด้อพี่น้อง
เขียน มาฮอดแล้วบ่จักแนวสิซื้อเพราะว่ามื้อวานนี้ก็ตลาดนัดบ้านเราอยู่เนาะพี่น้องซื้อไว้อยู่ของอยู่ของกินก็
จังแน่ ไปกูแน่เดียวเดี๋ยวได้สิบนะ
มึงดูซื้อของอยู่นำตรงนั้น
เชื่อมาหลายแถวอะ
<laughs> สแลได้แต่เห็ด กับมันแก้ว มื้อแลงทีมงานจัมโบ้ซุเพิ่นสิมาเล่นนำมานั่งเล่น
ใส่ได้อีกบ่มัน ซื้อเอาอะไรเนาะ
ส่วนซุเพิ่นจี่มันกิน อ่ะ พี่น้องพี่น้อง
เอาเงินให้เขาเจ้าก่อนบัดนี้
สำหรับคลิปนี้สแลสิฝากไว้ส่ำนี้เนาะสิพากันเก็บเครื่องเมือก่อนเนาะพี่น้องเพราะว่าเครื่องหลายเนาะอยู่อีมะนงตุงนังนะ หลังจากซื้อของครบแล้วสิพากันเมือก่อนเนาะพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้สแลก็สิฝากไว้ส่ำนี้เนาะขากลับนั้นลมแรงสแลขับรถเนาะพี่น้องไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าเนาะบ๊ายบาย
ล่มๆพี่น้อง